เอ้าลุงทำไมไปนอนตรงนั้นเล่า สีม่วงเท่งแล้วลุง ดูทรงอู้ คืนที่หนึ่ง คืนแรกที่ทำงานใหม่นี้ สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกับ Midnight Movie ครับ เกมเหลี่ยมกลับมาเกมเหลี่ยมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นเลย ไปที่ห้องครัวและอ่านโน้ตจากเจ้านายของคุณ ยินดีต้อนรับสู่วันแรกของคุณที่ทำงานมันค่อนข้างง่ายเพียงแค่ให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการและทำความสะอาดเล็กน้อยโอเค งานง่ายๆ ไป เฮ้ย Deadpool จอ B Movie แล้วก็ Five Nights at Freddy ยังไม่มีลูกค้านะตอนนี้ โอเคลูกค้ามาแล้ว รับคำสั่ง สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่โรงละคร เอ็ม ที เอ เอ่อ ซิกมาคืออะไรหึ ป๊อปคอร์นเยอะๆครับ ห้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เอ่อมันแพงมากแต่ว่าโอเคอันนี้ หยิบเงินและใส่ในกระทรวงการคลัง อันนี้เกมฮานะอันนี้ หยิบถังป๊อปคอร์นแล้วก็ส่งให้ลูกค้า โอเค เอิ่มขอบคุณ สบายสบายนะมาดูหนังยามค่ำคืนโอเคลูกค้าคนต่อไปมาแล้ว พี่ เป็นโกติกซะด้วย โกติกหรืออีโม ได้หมดนะ เอ่อยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ที เอส เอ่อคุณโอเคไหม แน่นอน โอเค เอ่อ ฉันทำอะไรให้คุณได้บ้าง เอ่อ แค่พิซซ่า หรืออะไรก็ได้ พิซซ่า อืม ทั้งหมดสำหรับคุณใช่ไหม แน่นอน พิซซ่าไปทำที่ไหน เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ โอเค แค่หิว ปิดประตูด้วยครับ เดี๋ยวมีใครเข้าหลังร้าน รับเงินก่อน ไป หยิบพิซซ่าจากตู้แช่แข็งแล้วต้มให้สุก นี่ พิซซ่าต้มให้สุก พิซซ่าที่ไหนเขาต้มกัน เว็บหรือเปล่า หืม โอ้โห ปรุงพิซซ่า เฮ้ย เอามาให้ชิ้นหนึ่งเองเหรอ เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เลยเหรอ แพงนะอันนี้ โอเค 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 สบายสบาย ลูกค้ายังไม่เพี้ยนหรอก ป่านนี้ อะไร มันมีอะไร อุ้ย อ๋อ แค่ลูกค้าธรรมดา โอเค ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ที เอส เอ่อ ให้ผมช่วยอะไรคุณ อืม ขอลูกอมหน่อย โอเค นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับ โอเค เอานี่ไป หยิบขนมจากชั้นวาง ชั้นวางอยู่หนใด ข้างนอกเหรอ อยู่นี่ อยู่นี่ ขอให้ดูหนังให้สนุกครับ อย่างไรก็ตามข้างนอกมีอะไรที่บ้ามากๆเกิดขึ้น อะไรอ่ะ คุณต้องการเปิดวิทยุเพื่อตรวจสอบ อืม โอเค ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเยอะๆๆๆๆๆๆๆขอบคุณอะไรเยอะๆๆๆๆๆอ่ะ ฉันควรเปิดวิทยุและดูว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร อืม เปิดวิทยุเพื่อดูว่าคุณจะได้ยินอะไร น่าจะเป็นข่าวอะไรสักอย่างปะ คำเตือน คำเตือน ประชาชนทุกคน มีฆาตกรที่หลบหนีอยู่ซึ่งเรียกว่า The Slasher นี่ The Slasher ฟังดูน่ารังเกียจนะ เราขอแนะนำให้ทุกคนอยู่ในบ้าน และกรุณารายงานสิ่งที่น่าสงสัยต่อตำรวจ มันเกิดอะไร วิทยุสำหรับคืนนี้จบลงแล้ว ฉันจะผ่านการเปลี่ยนหลังจากได้ยินสิ่งนี้ได้อย่างไร อะไรอ่ะ ผ่านการเปลี่ยนอ่ะ ถ้าฉันออกก่อนในวันแรกเจ้านายจะฆ่าฉัน อ๋อ ประมาณว่าถ้าฉันออกจากงานก่อน ถึงเวลาเลิกอะไรแบบนี้ ให้ทำความสะอาดเพื่อผ่อนคลายจิตใจของฉัน โอเค ทำความสะอาดไป อ่ะ ไม่ต้องเก็บม็อบอ่ะ ไปครับ เพื่อน มีเพื่อนนะ สบายใจหน่อย แต่ว่าถ้าโดนแทงก็คือโดนแทงทั้งสองคนเลย ไปคู่ ไม่มีอะไรนะ โอเค เรียบร้อยละ เขาดูหนังเรื่องอะไรกัน ได้เวลาหมดแล้ว อะไร หมดเวลาแล้วหรือเปล่า นาฬิกาหมด เพื่อสิ้นสุดการเปลี่ยนคืออะไรอ่ะ น่าจะเปลี่ยนกะหรือเปล่า อู้อ๋อ เปลี่ยนซีน คืนแรกผ่านไปแล้ว คืนที่สอง โอเค ต้องเข้างานนะครับ อะไรอะ อ๋อ เพื่อนกระโดด หยิบไม้กวาด น้ำเปียกเลย เพื่อนทำนั้นไป การรั่วไหลของไม้กวาด การรั่วไหลอะไรอ่ะ ชึบ กระโดดเล่นกันเพื่อน โอ้โห กระโดดสูงมากเลยนะ เฮ้ย ไปใส่เสื้อก่อนพี่ ก่อนมาดูหนังอะ กล้ามเหลี่ยมใช่ไหม ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ที เอส ครับ เอ่อ ให้ผมช่วยอะไรครับ เอ่อ ไอ้หนุ่ม แค่เอาพิซซ่ามาให้ผม โอเค นั่นคือทั้งหมดใช่ไหม ใช่ แล้วก็แค่มาลองตีหน้าอกฉันหน่อยอ่ะ ผมเพิ่ง อะไรอ่ะ จะให้เราไปตีหน้าอกเขาทำไมอ่ะ เอาเงินเอาเงินไป หยิบพิซซ่าจากตู้แช่แข็งต้มให้สุก แล้วส่งให้ลูกค้า นี่ เอาไปต้ม เอาไปต้ม งานช่างสบายจริง ไม่มีอะไร ไม่มีความเครียดใดๆ แล้วก็มีสวัสดิการได้ดูหนังฟรีด้วยนะอันนี้ ได้แล้ว ขอบคุณหนุ่ม ยูร็อก น่าจะเป็นแบบว่าเจ๋งมาก อะไรแบบเนี้ย ป๊อปคอร์น snack แล้วก็เครื่องดื่ม ตำรวจ ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ที เอส ครับ ทุกอย่างโอเคใช่ไหมครับ เอาลูกอมให้ผมหน่อยได้ไหม น่าจะเป็นค่ำคืนที่ยาวนานนะ ยอดรวมของคุณคือ สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับ เดือนนี้ไม่ชัวร์ว่าแปลว่าอะไรนะครับ โอเค ไม่เป็นไร หยิบขนมจากชั้นวางและมอบให้ลูกค้า สบายสบาย ไม่มีอะไรต้องกังวล หากคุณไม่ใส่ใจผมมีเรื่องจะถามนะ เกี่ยวกับฆาตกรที่หลุดมา อืม ผมตามเขามาแถวๆนี้แล้วก็ ก็เลยมาพักแถวนี้ หากคุณเห็นอะไรแปลกๆก็บอกให้ผมรู้นะ โอเค โอเคครับท่าน มีอะไรแปลกๆป่ะ ไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆป่ะ อะไร คุณผู้สาวคุณผู้หญิง แซบเชียร์แต่งตัว สวัสดียินดีต้อนรับสู่โรงละคร เอ็ม ที เอส ฉันขออะไรให้คุณ เอาป๊อปคอร์นให้หน่อย พอแปลอังกฤษและแปลเอ่อแปลไทยและแปลกๆมาก เอ่อ ห้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับ อันนี้เงินของคุณ เออ คุณผู้หญิงคนนี้มีมารยาทนะ พูดดีมากเลย หยิบถังป๊อปคอร์น เอาป๊อปคอร์น เอาให้ลูกค้า ขอให้ enjoy ครับ ขอบคุณ เก็บขยะแล้วทิ้งลงในถังด้านนอก มันต้องเจออะไรแน่นอน ด้านนอกนี่ต้องเข้าหลังร้านใช่ไหม หรือว่าตรงนี้ อืม ถังขยะอยู่ไหน โอเค ตรงนี้ สบายสบาย เกมไม่มีอะไรเลย ไม่น่ากลัวสักนิด ไม่น่ากลัวสักนิดเลย โอ้โห ขยะ ดอท พี เอ็น จี มีเพื่อนอยู่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ นี่ มีอะไรข้างหลังไหม โอเค ไม่มี อะไร เสียงอะไร ประตูสิ ใจหมดเพื่อนเปิดประตูอัด ถังขยะอยู่ไหน อู้ ไอ้ลุง ทำอะไรลุงของลุงนี่ พูดคุยกับคนน่ากลัวและถามว่าเขาทำอะไรอยู่ เออผมขอถามคุณหน่อยนะว่าคุณมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ เออแค่มองหาอาหารที่เหลืออยู่ โอ้ ตกใจหมด คุณรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ปลอดภัยข้างนอกนี้อ่ะ ฉันเห็นแล้วว่า ตำรวจอยู่อะแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร มันมีฆาตกรอยู่นะ แถวเนี้ยที่เพ่นพ่านอยู่แถวเนี้ย ระวังให้ดีนะลุง โอ้ ขอบคุณที่เตือนผมนะ หากฉันเห็นอะไรอ่ะ ผมจะไปบอกคุณ ไม่มีปัญหา ขอให้มีคืนที่ดี เย่ คุณเหมือนกัน เออ เขาก็นิสัยดีอยู่นะ หมดกะ หมดกะ โอเค คืนสุดท้ายต้องโดนแล้วปะ ถ้าไม่โดนนี่ผิดหวังนะ คืนที่สาม อะไรอะนาฬิกาหมัดอะ นาฬิกาหมัดคืออะไรอะ ปั๊บ ปั๊บ นาฬิกาหมัด มาแล้วแต่งตัวดีมาก สวัสดียินดีต้อนรับสู่โรงละคร เอ็ม ที เอส ให้ผมช่วยอะไรครับ อะไรอะดีอะไรอะ สั่งป๊อปคอร์นโอเค ห้าจุดเก้าเก้า แค่ขอป๊อปคอร์น โอเค ราคาต่ำมาก อ่ะ อันนี้ โอ้โห พี่คนรวย ขอทิปได้ไหมพี่ หืม หืม ถ้าบอกว่ามันราคาต่ำอ่ะ เอาไปเลยครับพี่ โอเค อืม Delightful my thank Delightful คืออะไรอ่ะ มาแล้ว คุณลุงจะซื้อเหรอ หรือว่าอะไร เอ่อ ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ที เอส ครับ เอ้า คุณลุง ที่เจอกันก่อนหน้านี้ที่ด้านนอก อืม คุณเห็นอะไรแปลกเหรอ ไม่หรอก แต่ผมจะระวังให้ ขอบคุณ โอเค พิซซ่า ไม่ได้มาจากถังขยะ น่าจะดี โอเค เจ็ดจุดเก้าเก้า ครับ อ่า โอเค นั่นคือทั้งหมดที่ผมมีนะ ก็หวังว่ามันจะคุ้ม โอเค มัน มันต้องคุ้มแน่ลุง หยิบพิซซ่า โอเคครับ แล้วเจอกัน ดีใจที่ได้เจอคุณ ว้าว เชียร์ลีดเดอร์ โอ้โห <laughs> หน้าสวยใช่ ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ที เอส นะครับ มีอะไรให้ผมช่วย โอเค ฉันต้องการแค่ลูกกวาดนิดหน่อยอะ ทั้งหมดใช่ไหมครับ โอเค สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับ อันนี้ให้ สาม ดอลลาร์เลย ไม่ต้องทอนนะ ขอให้สนุกกับหนังครับ โอเค จุกรู ไม่น่ากลัวเลย ใครอยู่ข้างนอก ไม่น่ากลัวเลย เดินตามไป ไม่น่ากลัวสักนิด อย่านะ ไฟดับเหรอ อืมแต่ต้องไป reset มันอะ เกิดอะไร กับ แผงไฟ reset กล่องไฟที่อยู่ด้านหลังด้านนอก อย่านะ ดูไว้อยู่ ไปเพื่อน เอ้าลุง ทำไมไปนอนตรงนั้นเล่า สีมองเท่งแล้วลุง ดูทรง อู้ ขนลุกเล็กน้อยแต่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไปเลยครับ เข้าไปข้างใน ไม่น่ากลัวเลย อู้แอบขนลุกนิดนึง เอ้า แล้วทำไมถึงเข้าไม่ได้อ่ะ นั่นต้องเป็นคนที่ทุกคนกำลังพูดถึงแน่เลย ฉันควรเรียกร้องความช่วยเหลือ โทรหาตำรวจ โทรศัพท์ดัง โอเค โทรไปหาตำรวจละ โทรศัพท์ดังขึ้นอีก โทรศัพท์ดังขึ้น โอ้โห ไม่มีใครรับ โอเค ในที่สุดก็รับแล้ว แล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ มีอะไรฉุกเฉินครับ อ่า โปรดส่งความช่วยเหลือมาหน่อย ฆาตกรที่ หลุดออกมา เขากำลังตามผม โอเค ใจเย็นๆ เอ่อ ที่อยู่คุณคือที่ไหน เอ่อ ที่ทำงานผมอ่ะ ผมทำงานที่ เอ็ม ที เอส เอ่อ โปรดมาให้เร็วด้วย โอเค ผมได้ที่อยู่คุณแล้ว โปรด เอ้า ไม่ทัน เขามาแล้ว จนถึงวันนี้ โอเค สบายๆ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กด sub ด้วย